안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของหนึ่งในสมาชิกของเบมอนนั่นก็คือฮารัมนั่นเองนะครับที่ทำเหล่ามัมหมีเนี่ยตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยความสวยความน่ารักของฮารัมนั่นเอง มีรูปออกมานะครับแล้วก็แฟนๆเนี่ยแชร์ต่อกันเพียบเลย เป็นรูปของฮารัมที่กำลังเล่นกับเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนที่โรงเรียนมัธยมนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นของฮารัมตอนที่อยู่โรงเรียนมัธยม ในทุกๆวันเนี่ยที่ฮารัมไปโรงเรียนนะครับก็จะได้เจอกับเพื่อนๆมากมาย และก็เหมือนเป็นคนดังมากๆในโรงเรียนอีกหนึ่งคนเลย ทุกครั้งที่มีคอนเทนต์หรือว่ามีรูปมีคลิปวิดีโอเวลาฮารัมเล่นกับเพื่อนเนี่ยแฟนๆก็จะแชร์กันเพียบเลยนะครับเพราะว่าทั้งน่ารักทั้งสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ แถมฮารัมเวลาอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็สลัดลุคความเป็นสาว BABYMONSTER กลายเป็นเด็กหญิงฮารัมนางสาวฮารัมที่อยู่โรงเรียนแบบปกติทั่วไปเลย ไม่ถือตัวไม่วางตัวเลยนะครับแฟนๆก็บอกว่าฮารัมอยู่กับเพื่อนแล้ว คืออีก feel หนึ่งเลย และก็ดูสดใสร่าเริงมากๆ อย่างในรูปนี้ฮารัมก็จะใส่ชุดนักเรียนกับเพื่อน และก็นั่งเล่นกันนะครับบนรถเข็น เข็นกันไปเข็นกันมาสลับกันเข็นแล้วก็ถ่ายรูปมาอวดแฟนๆด้วย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นเพื่อนสนิทของฮารัมเลยนะครับตอนที่อยู่โรงเรียน แถมที่สำคัญเนี่ยฮารัมยังทำผมสีบลอนด์ด้วยนะครับทุกคนเป็นผมสีบลอนด์ที่เรานั้นเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาฮารัมกันดีเลยทำผมสีนี้แฟนๆบอกว่าฮารัมคือเด่นขึ้นไปกว่าเดิมออร่าพุ่งกระจาย ที่สำคัญเนี่ยแฟนๆบอกว่าผมสีนี้ทำเพื่อที่จะเดบิวต์แน่นอน ทั้งมีการถ่ายรูปถ่ายคอนเซปต์ต่างๆ ฮารัมน่าจะเดบิวต์มาด้วยลุคของ BABYMONSTER สาวผมบลอนด์ตั้งแต่เกิดนะครับ ยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีรูปภาพตอนเดบิวต์เนี่ยจะเป็นผมสีนี้จริง ๆ หรือเปล่าหรือว่ายังไงกันแน่ หรือว่าทำสีผมขึ้นมาเพื่อถ่ายรายการถ่ายคอนเทนต์ของเบมอนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของฮารัมนะครับเป็นมัมหมี่น้องฮารัมชอบกันหรือเปล่ากับความสดใสน่ารักนี้ของฮารัมเวลาที่อยู่กับเพื่อนเวลาที่อยู่ในโรงเรียนนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของฮารัมสั้นๆให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง